สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
เสี่ยหนูเจ็ดสิบคนจะเจ็ดสิบคนของเสี่ยหนูไม่รู้ว่าจะหมู่หรือจะจ่าทำไมล่ะเพราะว่าพรรคของเสี่ยหนูก็อยู่ระหว่างการที่เตรียมตั้งแท่นว่าจะโดนยุบหรือไม่โดนยุบเช่นเดียวกันจากนั้นปุ๊บก็มีบิ๊กป้อมจับตามองบิ๊กป้อมให้ดีเพราะนี่มูกันมาเยอะนะบิ๊กป้อมนี่โอ้ใส่กำไรสายมูเลยล่ะ ช่วยหาหน่อยสิ ช่วยหาว่าใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปช่วยหาหน่อยสิ ทำไมล่ะเอายี่สิบสามแล้ววันนี้วันที่ยี่สิบแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามอีกแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ต้องรู้แหละ ว่าหมู่หรือจ่า เออนึกออกใช่ไหมอ่ะช่วยกันหา ช่วยกันหาทำไมล่ะใน ขอบเขต พัทธสีมาแห่งนี้แหละแล้วก็ในขอบเขต อธิปไตยประเทศนี้แหละแล้วก็ในขอบเขตของการเลือกตั้งที่ผ่านไปนี่แหละแล้วก็สภาห้าร้อยคนนี่แหละแม้ไม่มีสวก็ตาม แต่สสห้าร้อยห้าร้อยคนก็สามารถในการที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้ถ้าเกิดสภาสวไม่มีสวก็ไม่ต้องรักษาการ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาโหวตเนี่ยมันก็อาจจะโหวตได้ ในรูปแบบเดิมหรืออาจจะเปลี่ยนแปลงไปแต่แม้โหวตได้ในพรรคร่วมแบบเดิมมันเป็น เหล้าเก่าในขวดใหม่แต่แค่นายกรัฐมนตรีประเทศไทยไม่ใช่เศรษฐีทวีไส้แค่นั้นแหละ เข้าใจที่พูดนี้เนาะเออ เออ ซึ่งขณะเดียวกัน ถ้าเกิดเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีครม.ก็ต้องยุติบทบาทหน้าที่ทั้งหมด เพราะว่าครม.หรือคณะรัฐมนตรีเนี่ยแต่งตั้งโดยนายก แต่งตั้งและเสนอโดยนายก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนายกหมดสมาชิกภาพไม่ว่าจะการหยุดปฏิบัติหน้าที่แบบใดก็ตามแต่ ขณะเดียวกันก็จะมีครม.รักษาการก็คือจะมีรองนายกรัฐมนตรีเบอร์หนึ่งซึ่งก็คือภูมิธรรมเวชยชัย ก็จะเป็นแบบบิ๊กป้อมก็คือมารักษาการตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเหมือนกับตอนที่พลเอก ประยุทธ์เนี่ยเคยหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแป๊บนึงแล้วก็บิ๊กป้อมมารักษาการเป็นนายกรัฐมนตรีจำได้ไหมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้หน้าตารักษาการนายกรัฐมนตรีแบบภูมิธรรมเวชยชัยคนที่กำลังจะประมูลขายข้าวนั่นแหละข้าวเน่าข้าวสิบปีอ่ะข้าวสิบปีไม่เน่านั่นแหละเออ โอเคนะแต่ขณะเดียวกันก็จะต้องมีการระหว่างนั้นก็โหวตนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ซึ่งมีแคนดิเดตที่รออยู่ในปัจจุบันนี้เจ็ดคนจริงๆคือแปด แต่ต้องตัด คุณน้องหลานคุณยาย หลานคุณยายบ้านรวยอ่ะ น้องอะไรนะ น้องอะไรนะพิธาคีโอต้องตัดพิธาคีโอออกไปหนึ่งเอ้าทำไมล่ะเขาอาจจะสู้เขาอาจจะสู้ว่าห้ามตัดเขาอะนะแต่ขณะเดียวกันเขาถูกโหวตไปแล้วพร้อมกับตอนเศรษฐีทวีไส้เพราะฉะนั้นใครที่ถูกโหวตไปแล้วระเบียบสภาเขาจะไม่เอาชื่อที่ถูกโหวตไปแล้วมาโหวตซ้ำแต่ขณะเดียวกันเขาอาจจะสู้ว่าในเวทีนี้เขาต้องถูกโหวตเพราะว่ามันไม่ใช่เวทีเดียวกันกับรอบที่แล้ว ซึ่งอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับระเบียบสภาและข้อบทกฎหมาย ดังนั้นดังนั้นการโหวตรอบนี้ มันก็จะมีหนึ่งพิธาสองอุตุ้งติ้งสามอัยการอะไรนะอัยการที่เคย อัยการที่เป็นแคนดิเดตของพรรคเผื่อใครอ่ะเอออัยการคนนี้เออนั่นแหละโอ้ฉันก็ว่าเอออัยการคนนี้เนี่ยทำไมแกได้ดิบได้ดีทุกขั้นทุกตอนแต่ว่าแกก็เป็น คนที่ถูกเสนอชื่อตลอดเวลาแต่ไม่เคยได้หาอะไรสักทีนึงเหมือนเอาชื่อแบบ แปะไว้แล้วก็คอยหลอกล่อลวงอารมณ์แกอ่ะและแกก็ไม่เคยได้เป็นทั้งรัฐมนตรีไม่เคยได้เป็นทั้งอะไรคือแกไม่เคยได้เป็นอะไรอ่ะแกไม่ได้เคยไม่เคยได้เป็นเอาชื่อมาแกมาแปะทุกครั้งแต่แกไม่เคยได้เป็นตัวจริงอ่ะ เออไอคนเนี้ยแต่ปรากฏฉันเพิ่งรู้ รู้ว่าอ๋อ คนคนนี้เองที่เคยช่วย ที่เคยช่วยไอพิชิตชื่นใจอ่ะโอ้ฉันก็เก็ตเลย อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วอ๋ออัยการสมัยคดีที่ดินรัชดาอ๋อมีหน้าหลังจากนั้นก็เลยมีอนาคต คือเข้ามาอยู่ในสังกัดเผื่อใครโอ้ จริต จริตเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อเข้าใจได้โอเคค่ะเป็นพวกเดียวกันจากนั้นปุ๊บก็ปรากฏว่าอ่ะมีอัยการท่านนี้คนหนึ่ง นะแล้วก็จะมีใครอีกมี พีรพันธ์ ซึ่งมีสสอยู่สามสิบหกคนแล้วก็มีพลเอกประยุทธ์ซึ่งก็ยังเป็นแคนดิเดตอยู่แล้วก็มี เสี่ยหนูเจ็ดสิบคนแต่เจ็ดสิบคนของเสี่ยหนูไม่รู้ว่าจะหมู่หรือจะจ่าทำไมล่ะเพราะว่าพรรคของเสี่ยหนูก็อยู่ระหว่างการที่ เตรียมตั้งแท่นว่าจะโดนยุบหรือไม่โดนยุบเช่นเดียวกันจากนั้นปุ๊บก็มีบิ๊กป้อม จับตามองบิ๊กป้อมให้ดีเพราะนี่มูกันมาเยอะนะบิ๊กป้อมนี่โอ้ใส่กำไลสายมูเลยล่ะบิ๊กป้อมเดินสายมูเลยที่ไม่ไปไหนเพราะว่าเดินไปมูอย่างเดียวเข้าวัดออกวัดเอาวัดออกวัด เพราะกาว่าอาจจะ มีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหล่น ใส่หัวแม่เท้าซึ่งปรากฏว่าบิ๊กป้อมก็ มีสสสี่สิบคน ซึ่งเขามีสิทธิ์เพราะว่าเขาเป็นแคนดิเดตที่ประชาชนเนี่ยเห็นว่าเขาเป็นแคนดิเดตถึงแม้ว่าเขาจะลุกโอยนั่งโอยนั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าการเป็นนายกรัฐมนตรี เขาไม่ได้ใช้ ศักยภาพของหัวเข่าแต่เขาใช้ศักยภาพของสมองแล้วก็ความ บริหารบุคคล เพราะฉะนั้นเราสามารถในการที่จะ ลุกโอยนั่งโอยแล้วก็บริหารงานบุคคลไม่จำเป็นจะต้องไป หัวร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำที่ไหนเหมือนกับใครต่อใครไม่จำเป็นจะต้องบินไปต่างประเทศรอบละสามสิบล้านสามสิบล้านสามสิบล้านเหมือนกับเศรษฐีทวีไส้ ก็หนึ่งไม่เปลืองงบประมาณเพราะว่าแกนั่งเครื่องบินไม่ค่อยได้ลุกโอยนั่งโอยดังนั้นมันก็อาจจะประหยัด สรุปเลยก็คือว่าลุงป้อมก็เป็นแคนดิเดตในนั้นจากนั้นปุ๊บมีอีกพรรคหนึ่งนั่นก็คือพรรคยี่สิบห้าเสียงนั่นคือจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ซึ่งคือ อดีตหัวหน้าพรรคของประชาธิปัตย์แล้วประชาธิปัตย์ตอนเลือกตั้งรอบที่แล้วเขาได้ยี่สิบห้าเสียง และปัจจุบันนี้แคนดิเดตเขามีคนเดียวก็คือจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ถึงแม้ปัจจุบันเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นเป็นเป็นหัวหน้าพรรคแต่เฉลิมชัยไม่ได้เป็นแคนดิเดตตั้งแต่ต้นแคนดิเดตคือจุรินทร์เพราะฉะนั้นจุรินทร์ก็มีสิทธิ์ และขณะเดียวกันเฮ้ยมึงอย่าทะเลอะทะล่าไปนะบางทีอาจจะมีสิทธิ์และอาจจะได้เป็นก็ได้นะทำไมล่ะเอ้าก็สมัยก่อนประชาธิปัตย์มีแค่สิบแปดเสียงแกได้เป็นนายกรัฐมนตรีหม่อมคึกฤทธิ์ไง เสนีหรือคึกฤทธิ์นะสมัยนู้นน่ะเออนั่นแหละมีแค่สิบแปดเสียง ได้เป็นนายกรัฐมนตรีมึงเพราะฉะนั้นมีสิทธิ์เพราะฉะนั้นคนที่มีสิทธิ์เนี่ยมีทั้งหมดประมาณ เจ็ดแปด คน เข้าใจตรงกันนะค่ะค่ะไอ้ที่พูดนี้ก็พูดไปพูดไปให้ทุกคนสบายใจก่อนทีนี้ ที่พูดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นเรื่องที่ ตามกฎบทกฎหมายแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ตามตัวบทกฎหมายมันจะเป็นแบบนี้ และทีนี้ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไม่มีใครแกล้งใครนะ ไม่มีใครแกล้งใครแต่เทวดาเปิดรูให้เขาเอง เปิดรูยังไงอ่ะมึงไปตั้งทำไมล่ะพิชิตชื่นใจอ่ะ มึงไปตั้งทำไมพิชิตชื่นใจอ่ะ ก็พิชิตชื่นใจเขามีคุณสมบัติไม่ครบและที่สำคัญที่สุด รัฐธรรมนูญเขากำหนดไว้คนที่จะเป็นรัฐมนตรีเนี่ย จะต้องมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่กรณีที่คุณติดคุกคุณอาจจะอ้างว่าคุกนั้นเนี่ย คดีมันหมดอายุความไปแล้วตั้งสิบปีดังนั้นคุณอาจจะบอกว่าเออเรื่องนี้กูทำได้แต่ขณะเดียวกันมันมีอีกอันนึง อีกอันนึงคือข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับจริยธรรมมีมาตราหนึ่งที่เกี่ยวข้องวรรคหนึ่งเกี่ยวข้องนั่นก็คือจริยธรรมของการเป็นผู้นำการเป็นรัฐมนตรี ซึ่งหมวดจริยธรรมเนี่ยมันเป็นหมวดเดียวกันกับกรณีของปรีนาคุณจำได้ไหมปรีนา ซึ่งทำผิดจริยธรรมก็เลยโดนเว้นวรรคทางการเมืองแล้วก็โดนออกจากการเมืองโดนออกจากสสด้วยนั่นคือคดีเดียวกันกับปรีนาเลย เพราะว่าหมวดจริยธรรมซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ไปตั้งคนที่ไม่มีคุณสมบัติก็เท่ากับหมวดจริยธรรมเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทั้งรัฐมนตรีพิชิตชื่นใจแล้วก็ทั้งนายกรัฐมนตรี โดนหมวดเดียวกันของรัฐธรรมนูญก็คือเกี่ยวกับจริยธรรมจริยธรรมคืออะไรวะดร.มัลลิกา รัฐธรรมนูญเขากำหนดไว้ว่าใครก็ตามแต่ที่นิสัยไม่ดีไม่มีจริยธรรม ใครก็ตามแต่ไม่มีความโปร่งใสสุจริตเป็นที่ประจักษ์ ไม่สามารถที่จะเป็นรัฐมนตรีได้